สิบแปด พฤษภาช่องปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบหก สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านเลยฮะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ฮะอาจจะมีเสียงช่างเขาทำงานเนาะอาจจะได้ยินเครื่องมือไฟฟ้ากันบ้าง เอฟ ซี ฮะอ่าพอดีข้างๆช่างเข้ามาทำงานแต่ปอปาก็คงจะถ่ายทอด ไปเรื่อยๆเลยเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนกันเล็กน้อย เอฟ ซี ฮะเดี๋ยวป้าปาเริ่มแบ่งปันกันเลยดีกว่าเพราะอาจจะมีเสียงรบกวนกันนานเนาะถ้าเราจัดรายการนาน เอฟ ซี ฮะ เดี๋ยวป้าปาเริ่มเลย ด้านบนสุด เอฟ ซี เหรียญละห้าบาทนี่คือเหรียญสองบาทสีขาวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นขยับมาเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดใครอยากได้เหรียญละ สี่บาท เอฟ ซี นะ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดสีทองเหลือง เอฟ ซี ฮะเหรียญละสี่บาทแต่สำหรับ สีขาวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ เอฟ ซี เหรียญละห้าบาทโอเคเนาะเราจบแถวด้านบนกันละหลังจากนั้นขยับมาดูเหรียญน่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานน้อยบวกเก่าเก็บ เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยก็ที่จริงมียอดจำนวนการผลิตเยอะนั่นแหละนะแต่ว่าเราก็นำมาลง อี พี แบ่งปันกันไปเล่นๆไป เอฟ ซี ฮะเพราะมีนักสะสมเข้าฝากติดมาเรื่อยๆไม่ใช่เหรียญเก่า เก่ามากนะ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญรู้สึกเหมือนเหรียญเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยถ้าผ่านการใช้งานก็ก็ก็อาจจะผ่านการใช้งานน้อยเอาใครอยากได้ฮะลองดูฮะเนี่ยประมาณเนี้ยนะ อ่ะสภาพนี้ก็คงจะอยู่กันที่เหรียญละ เอฟ ซี น่าจะอยู่กันที่ห้าบาทนะนะห้าบาท นี่คือเหรียญห้าสิบตังค์ปีพศสองพันห้าร้อย นะพศสองพันห้าร้อยแตกต่างจากปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เอฟ ซี ฮะตรงนี้ใครอยากได้ สภาพเหรียญผ่านการใช้งานมาแล้วนะแต่ว่าค่อนข้างจะสวยกันเลยทีเดียวลองสังเกตดู เอฟ ซี ฮะ นี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามใครอยากได้ฮะ สวย เอฟ ซี ฮะตรงนี้วันนี้ก็มาสวยกันเลยนะก็น่าจะโดนเหรียญละ เอฟ ซี ต้องโดนแบบระดับสี่สิบบาทอะสภาพแย่กว่านี้ปาปาเคยขายมาแล้ว เอฟ ซี ฮะเหรียญละสามสิบบาทสามสิบห้าบาทนะอันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพเขาคมกว่าคมกว่าทุกๆ อี พี ที่ผ่านมาที่ปาปาเคยนำมาแบ่งปันกันอ่าคราวละเหรียญอ่าสิบเหรียญห้าเหรียญประมาณนั้นนะ เอฟ ซี ที่ก็คมกว่านะเหรียญละสี่สิบบาทก่อน เอฟ ซี ฮะประมาณนี้แหละนะห้าสิบสตางค์ปีสองสี่เก้าสามโอเคเนาะ มาจบแล้วหลังจากนั้นเรามาดูชุดสตางค์ เอฟ ซี ฮะนี่ชุดสตางค์จริงๆค่ะผ่านการใช้งานเอานักสะสมเขาติดมากันเรื่อยๆนะก็ติดมาคุณก็ขอเท่าหน้าเหรียญบ้างอะไรบ้างสำหรับเหรียญสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยซึ่งประกอบไปด้วยห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็ห้าสิบสตางค์ผ่านการใช้งานเลยแหละ เอฟ ซี นะก็ผ่านการใช้งานนะฮะอ่าต้องบอกกันแบบนี้เลยเอาใครอยากได้ฮะ ใครอยากได้ชุดละสิบสองบาทเท่านั้นเองนะผ่านการใช้งานแต่เขายังสวยยังมองเห็นอยู่ เอฟ ซี ประมาณนี้แหละนะเอาใครอยากได้ชุดละสิบสองบาทเท่านั้นเอง โอเคเนาะ จบละไล่มาเรื่อยเลยอ่ะสิบสองบาทชุดนี้สิบสองบาทชุดนี้สิบสองบาทปาปามีมาให้ประมาณห้าชุดได้มั้งชุดละสิบสองบาทเอง เอฟ ซี นะก็ไม่ถือว่า ไม่ถือว่าเก่าจนแบบรับกันไม่ได้ เอฟ ซี ลองสังเกตดูนะฮะเนี่ยอ่ะ ให้ชุดละสิบสองบาทเท่านั้นเองใครอยากได้หลังจากนั้นตัดลงมาด้านล่างเลย เอฟ ซี ฮะเหรียญละยี่สิบห้าบาทนี่คือเหรียญหนึ่งบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดใครอยากได้เหรียญละยี่สิบห้าบาทเท่านั้นเอง จบแล้ว เอฟ ซี ฮะแล้วเราขยับมาดูเหรียญสิบบาทสองสีที่ลึกนะห้าสิบปีสำนักงานคณะกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่ง เอฟ ซี ฮะประมาณนี้อ่ะมีกันอยู่สามเหรียญเหรียญละสี่สิบบาท ถือว่าขายกันใกล้ๆกับราคารับซื้อเข้าเลย เอฟ ซี ฮะตอนนี้อืมปะปากำลังคำนวณอ่าเหรียญหลายเหรียญหลายวาระหลายปีพศกันเลยทีเดียวนะกำลังคำนวณว่าเอ๊ะอ่าราคาจะอยู่ในระดับนั้นและปั่นไหนและท้องตลาดเดี๋ยวปะปาเขาจะเข้าให้อาไปไปสืบเสาะราคาท้องตลาดดูนะโอเคนะฮะอ่ะ วาระนี้ เอฟ ซี ฮะมีอยู่สามเหรียญเหรียญละสี่สิบบาทไม่ผ่านการใช้งานหลังจากนั้นก็ขยับมาดูตรงนี้อะไรเอ่ย เอฟ ซี ฮะอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบปีใครอยากได้ฮะวันประสูติเหรียญละ ปะปาไม่มั่นใจว่า เจ็ดสิบบาทหรือหกสิบบาทเหรียญนี้นะรู้สึกว่าราคาจะเริ่ม drop แล้วนะ เอฟ ซี นะฮะเอาไปถามแอดมินดูไม่หกสิบก็เจ็ดสิบกันอยู่ประมาณนี้แหละนะ จะถึงแปดสิบไหมก็ไปลองถามแอดมินดูก่อน เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นขยับมามาสวยงาม เอฟ ซี ฮะสภาพเหรียญนี่คือเหรียญ ธนาคารออมสินใช่ไหมอ่าสภาพสวยเลยใครอยากได้ฮะเหรียญละเก้าสิบบาทก่อนหน้านี้เคยขายกันเป็นร้อยเลยนะจะบอกให้ เอฟ ซี ฮะวันนี้เหลือแค่เก้าสิบบาทหลังจากนั้น อ่ะเนี่ยใครอยากได้ฮะ เข้ามาวันก่อนหลายเหรียญมากเลย เอฟ ซี ฮะเอาตรงนี้มีเหลืออ๋อเหลืออยู่แค่สามเหรียญเองนะ เมื่อกี้ปะปาแบ่งปันไปยังยังไม่ได้แบ่งเนาะแถวบนไม่ใช่เนาะเอาขยับมาตรงนี้เป็น อ่าโรงพยาบาลกลางประมาณนี้เลย เอฟ ซี ใครอยากได้ฮะอ่ะเหรียญละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทถือว่าราคาไม่แพง เอฟ ซี โอเคเนาะมีอยู่แค่สามเหรียญแล้วก็กลับมาดูที่เหรียญอ่าสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองไม่ผ่านการใช้งานจริงๆ เอฟ ซี ฮะปะปาแบ่งปันอ่ามีนักสะสมเขาทยอยเข้ามารับ เอฟ ซี ฮะก็ปะปาได้มาประมาณเท่าไหร่นะสองหรือสามหลอดนี่แหละปะปาก็มาแบ่งขายเรื่อยๆยังอยู่กันเยอะ เอฟ ซี ยังอยู่กันอยู่นะไม่มันน่าจะยังอยู่เยอะเลยแหละเอาใครอยากได้เหรียญละแปดสิบบาท ไม่ผ่านการใช้งานฮะเหรียญสิบบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง โอเคเนาะอ่ะหลังจากนั้นมีกันแค่เหรียญเดียวห้าบาทคุดตรงหรือว่าคุดผ่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าน่าจะประมาณโค้ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเสียก็ผ่านการใช้งานแบบนี้เอาใครอยากได้ฮะ เอาก็ผ่านการใช้งานต่ำกว่าเกรดธรรมดาเนาะอ่ะ ใครอยากได้เหรียญนี้ก็ประมาณสักเอาปะปาให้ไปเลยเหรียญละสามสิบห้าบาทประมาณนี้ เอฟ ซี ดูด้านด้านหน้าด้านหลังเลยเนาะเอาให้ดูซะเนี่ยเขาไม่ค่อยสวยนะฮะเอาใครใครรับได้เหรียญละสามสิบห้าบาทโอเคเนาะหลังจากนั้นมาดูขององค์พา เอฟ ซี ฮะเหรียญนี้เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะ สังเกตดูเอาเหรียญนี้เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นเหรียญนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบนี่แหละ เอฟ ซี ฮะเนี่ยเนี่ยนะอ่ะ ใครอยากได้ทรงนำชนบทให้วัฒนาเชื่อหรือเปล่าเออเหรียญนี้น่าจะใช่เนาะอ่ะลืมวาระหมดแล้ว เอฟ ซี นะตั้งแต่มาทำรายการอื่นๆนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เข้าไปศึกษาไม่ได้เข้าไปดูเหรียญวาระอีกเลยจะลืมแทบทั้งหมดเลย เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สิบบาทนิกเกิลเป็นเหรียญแทบจะว่าเป็นตัวติดนั่นแหละ เอฟ ซี อ่ะไม่ร้อยสิบบาทก็ร้อยยี่สิบบาทประมาณนี้แหละราคาไม่สูงแล้ว เอฟ ซี ตอนนี้อ่ะหลังจากนั้นตรงเนี้ย เป็นเหรียญอ่าผลิตน้อยตัวติดของเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกเช่นเดียวกัน เอฟ ซี ฮะนี่นะอ้าวเนี่ยใครจำได้ไหม ก็มีมหาลัยเชียงใหม่เอ่ยมีอ่าโอ้โห เอฟ ซี เนี่ยอ้าวสำนักนายกรัฐมนตรีนะเนี่ย เอฟ ซี ฮะ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ตรงนี้เป็นเหรียญติดนะ เอฟ ซี ปปามีอีกหลายหลายหลายอ่าหลายวาระเลยแต่ปปายังไม่ได้ตรวจสอบหมดนะก็เป็นยอดจำนวนการผลิตอยู่ที่ สามแสน เหรียญนะปปาจับจับจัดไว้เป็นตัวติดตั้งแต่สองปีที่แล้วนะก็ปปาว่าอยู่ที่ประมาณเหรียญละไม่แปดสิบก็เก้าสิบบาท เอฟ ซี ฮะก่อนหน้านี้ขายแพงกว่านี้นะยิ่งเหรียญเนี่ยน่าเก็บที่จริงก็น่าเก็บหมดเลย เอฟ ซี ตรงนี้น่าจะอยู่กันแค่ สามแสน เหรียญนะอยู่กันแค่ สามแสน เหรียญ เอาใครอยากได้ฮะน่าจะแปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบประมาณนี้แหละ เอฟ ซี ตามสภาพเราไม่น่าจะถึง จะถึงเก้าสิบดีไหมไปคุยกับแอดมินเอานะทุกวาระสี่วาระตรงนี้เป็นเหรียญผลิตออกมา สามแสน เหรียญที่เคยเคยเคยเอามาแบ่งปันสมัยก่อน เอฟ ซี ฮะนานๆจะเข้ามาเอาใครอยากได้ใครอยากได้ เหรียญละ ประมาณ เจ็ดแปดสิบ บาทนะก็ประมาณนี้ตามสภาพผิวเหรียญโอเคเนาะหลังจากนั้นเราขยับมาดูอ่ะ เอฟ ซี ฮะ เจ้าของเขาไม่กลับมาเอา <laughs> สี่เหรียญเลยสี่เหรียญเลยอ่ะเราก็ทำการหลุดจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะเพราะเลยเวลาแล้วนะเนาะเอากล้วยไม้ เอฟ ซี ฮะนะ กล้วยไม้สิบบาทลูกเสือโลกใช่ไหมแล้วก็มาห่อสมุดแล้วก็มาเนี่ย เอฟ ซี สาม สี่เหรียญเนี่ยนะก็หลุดไม่หลุดก็คงจะหลุดแล้วล่ะเพราะว่ายังไงฮะเลยเวลาแล้วเนาะมาถึงปาปามาขายเหรียญ อี พี ใหม่แล้วปาปาก็บอกแล้วปาปาจะต้องให้ยุติอ่าการจับจองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับกลับมาจองกันใหม่ <laughs> ใครอยากได้ เอฟ ซี ฮะอ่ะไปกันเลย ไปกันเลยสามร้อยบาทเหรียญนี้ไปกันเลยหลังจากนั้น เอฟ ซี ฮะ นะตามสภาพผิวเหรียญเลยอ่ะวันนี้หกร้อยบาทให้ไปเลยให้ไปเลย เหรียญนี้ ก็หกร้อยบาทเช่นเดียวกันให้ไปเลย เอฟ ซี ฮะ เหรียญนี้ก็ประมาณเหรียญนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบบาทใช่ไหมประมาณนั้นแหละอ่ะนี่คือเหรียญหลุดจองใน เอฟ ซี ถ้าหลุดจองแล้วเนี่ยที่จริงปาปาไม่ได้อยากให้หลุดจองหรอกปาปาเป็นคนยังไงนะ เอฟ ซี แบบว่าถ้าหลุดจองแล้วปาปาจะขยับราคาลงทันทีนะเดี๋ยวใครใครจองเหรียญแล้วให้แอดมินเขาเก็บเปอร์เซ็นต์ไว้ก่อนนะเพราะปาเป็นคนแบบนี้ เอฟ ซี ฮะนะถ้าหลุดจองแล้วปาปาจะทำราคาหลุดออกไปเลยถ้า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 ไม่ระบาดแรงเอาใครอยากได้ฮะนะราคาเมื่อวานนี้ไม่ใช่แบบนี้นะ อ้าวใครอยากได้แต่เฉพาะเหรียญหลุดจองนะ เอฟ ซี นึกออกไหมฮะก็ต่อไปก็ต้องคอยติดตามคอยลุ้นว่าช่องปอปาจะมีเหรียญหลุดจองตรงไหนกันบ้าง เอฟ ซี ถ้าหลุดจองแล้วอืมบางทีปอปาจะมาทำแบบนี้ให้ถือว่าหลุดจองแล้วอ่ะโอเคไหมฮะ กล้วยไม้สามร้อยวันนี้นะเอาวันนี้อ่ะแล้วก็มาสิบบาท เจ็ดสิบห้าปีของการลูกเสือโลกหายาก เอฟ ซี อ่ะวันนี้ให้ไปหกร้อยบาทตามสภาพผิวเหรียญด้วยแต่ราคาร่วงกว่าเมื่อวานปอปาลดราคาลงจากเมื่อวานเพราะหลุดจองแล้วแล้วก็มาห่อสมุดอ่ะจากเจ็ดร้อยเหมือนกันนั่นแหละปอปาอืม เอฟ ซี ก็เสียดายแต่ไม่เป็นไรเหรียญนี้หกร้อยบาทเอาไปเลยวันนี้เอาไปเลยหลังจากนั้นก็มามีอ่า พระชนมยุคครบสามรอบหนึ่งบาทที่ลึก เอฟ ซี ฮะเอาเจ็ดสิบบาทอันนี้จำราคาเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้แต่จะลงไปสี่สิบไม่ไหว เหรียญนะขอขอไว้ก่อน เอฟ ซี ฮะหลังจากนั้นมาดูชุดละเจ็ดสิบบาท ที่จริงชุดนี้จะต้องระดับร้อยกว่าเลยไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรอ่ะชดเชยเหรียญที่เขาไม่ค่อยสวยใครอยากได้ฮะนี่คือเหรียญสตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่แปด นะปีสองสี่เจ็ดแปดปีแรกแล้วก็มาแปดศูนย์ แปดสองแล้วก็มาแปดสี่ลายกนกแข้งสิงประมาณนี้แหละหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วหายาก เอฟ ซี จะเกิดว่าเราอยากสะสมจะหายครบแบบนี้ก็นะก็ค่อนข้างจะจะไม่ง่ายเท่าไหร่นักบางคนอาจจะยังไม่มีถึงสี่เหรียญเลยนะใครอยากได้ฮะชุดละปอปาให้ไปเลยเจ็ดสิบบาทสำหรับ อี พี นี้ชดเชยเหรียญที่อ่ะเขาขาดตกบกพร่องเท่านั้นเอง เอฟ ซี หลังจากนั้นก็มาดูเหรียญอ่าหนึ่งสตางค์ หนึ่งสตางค์เนื้อดีบุกเลขหนึ่งไทยใครอยากได้ฮะเหรียญละสี่สิบบาทเหรียญละสี่สิบบาทเอาไปเลยมีไม่กี่เหรียญหลังจากนั้นก็ขยับมาดูชุดเนี่ยที่ปะปาเคยทำให้ใช่ไหมอ่ะผ่านการใช้งานฮะ สตางค์รูหนึ่งสตางค์เลขไทยนะเลขไทยลายกนกแข้งสิงทั้งหมดเลยก็จะเป็นปีสองสี่แปดห้าแปดอะไรประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะนะสองสี่แปดห้าอันนี้ปะปาจำไม่ค่อยได้แหละว่าปีไหนจะเป็นปีสองสี่แปดห้าหรือสองสี่แปดเจ็ด สอง เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี อันนี้เป็นปีสองสี่แปดห้าฮะนะเป็นปีสองสี่แปดห้าเนื้อดีบุกอ่ะอยู่ในชุดนี้เลยอยู่ในชุดปีสองสี่แปดสี่ผ่านการใช้งานแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ผ่านนะเนี่ยนะอ่ะเขาเก่าเก็บประมาณนั้นโอเคไหมอ่ะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปกติปอปาขายแค่ตรงสามเหรียญมาก่อนก็ก็ร้อยห้าสิบแล้วนะนะแต่วันนี้ปอปาชดเชยให้ไปอย่างเงี้ยโอเคเนาะยาไม่มีก็ก็ก็ใช้สามเหรียญไปโอเคนะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองหลังจากนั้นขยับมาดู เอฟ ซี ฮะมีแค่ร้อยเดียวเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะรู้จักกันเป็นอย่างดีฮะห้าสตางค์รูปแบบพระเศียรโตปอปามีอีกหลายเหรียญ เอฟ ซี ฮะเหลืออยู่ประมาณสักไม่มั่นใจอ่ะเอาละ เอฟ ซี ใครอยากได้ฮะเก่าเก็บไม่ผ่านการใช้งาน แน่นอนฮะแต่เขาไม่สดใสจริงๆเขาก็จะมีคราบดำเนื้อดีบุกแต่เนี่ยถือว่าสวยระดับเลยแหละ เอฟ ซี ระดับหนึ่งเลยอ่ะไปกันให้ไป เอฟ ซี หนึ่งร้อยห้าสิบบาทวางไว้เลยชุดนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมาหลังจากนั้น สอง สี่ หก แปดอ้าวมีเก้าเหรียญเองเหรอ เอฟ ซี ฮะอ่ะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกนะยี่สิบบาทที่ลึกเหรียญละสามสิบบาทเอาไปกันเลย เอฟ ซี ฮะรู้สึกจะหมดแล้วมีแค่นี้แต่ว่าคอยดูว่าวันนี้เหรียญจะเข้ามาอีกไหม เอฟ ซี ฮะอามีอยู่กี่เหรียญเนี่ยนับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเหรียญ เอฟ ซี ฮะเก้าเหรียญก็เหรียญละสามสิบบาทจะเอาเหรียญไหนก็ได้นะที่วางไว้เนี่ยแต่ถ้าใครชอบแบบเอออยากแบบมีโอกาสจะมาเจอเป็นไม่ซ้ำวาระแบบนี้จะเอาไปหมดเลยก็ได้ เอฟ ซี นะเก้าเหรียญเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบบาทหรือใครที่ขาดเหรียญนี้ขาดวาระนี้วาระไหนก็ได้ เอฟ ซี ฮะดึงออกไปได้เลยนะเหรียญละสามสิบบาทเช่นเดียวกัน โอเคเนาะนี่คือเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกหลังจากนั้นขยับมาเอา เอฟ ซี อ่ารู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะเหรียญนี้สองร้อยบาท นะเหรียญนี้สองร้อยบาทนี่คือเหรียญห้าสิบบาทที่ลึกวาระนี้ นะ พัฒนาอย่างยั่งยืนใครอยากได้ฮะเหรียญนี้สองร้อยบาทเอาไปเลยแล้วเหรียญนี้ เอฟ ซี ฮะอาโรงเรียนนายเรืออากาศใครอยากได้ฮะ อ่ะสามร้อยประมาณสามร้อยเท่าไหร่ เอฟ ซี ไปถามแอดมินว่าปาปาลืมราคาแล้วนะไม่มั่นใจโรงเรียนในเรืออากาศเนี่ยแล้วสามร้อยเท่าไหร่โอเคนะไปคุยกับแอดมินได้เลยไม่ผ่านการใช้งานสภาพค่อนข้างสวยกันอยู่เลยทีเดียว เอฟ ซี หลังจากนั้นมาดูเหรียญหนึ่งร้อยบาทที่ลึกวาระนี้ เอฟ ซี ฮะอ่ะใครอยากได้ฮะเข้ามาเข้ามาช่องข้องกับปาทียิบเลยนะรู้สึกว่า ตอนนี้นักสะสมน่าจะพอพอ เขาน่าจะได้กันเกือบครบเลยนะเนาะธรรมดาอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวเอาราคาเท่าเดิมกันไปก่อนนะวันหน้าเดี๋ยวพ่อปาคิดก่อนสำหรับเหรียญที่ระลึกต่างๆวันนี้ เอฟ ซี ฮะหนึ่งร้อยบาทหน้าเหรียญเอาใครอยากได้เหรียญนี้ก็สองร้อยเหรียญนี้รู้สึกว่าจะสองร้อยเท่าไหร่นะสองร้อยแปดสิบเดี๋ยวเราไปไปดูขอปาปาขอตรวจเช็คราคากันแป๊บนึงก่อน เอฟ ซี นะว่าปาปาจะตัดสินใจไม่ใช่ตรวจเช็คราคาแล้วปาปาจะตัดสินใจว่า จะทำราคาให้กับ นักสะสมที่ติดตามช่องของปาปานะจะยังไงดีแล้วมาเราติดตาม อี พี หน้า เอฟ ซี ฮะรอสักแป๊บหนึ่งนะทางด้านราคาโอเคเนาะหลังจากนั้นเอาตรงนี้ไม่ต้องอะไรมากเลย เอฟ ซี ฮะ ให้ดูกันใกล้ๆนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จัดว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สองรองจากปี สี่สิบ ทุกเหรียญ เอฟ ซี ฮะ สภาพเนี่ยแฝดเลย นะปกติถ้าเห็นหลายๆเหรียญแบบนี้ปะปาจะให้ดูเหรียญนั้นเหรียญนี้ราคาเท่าโน้นเท่านี้ใช่ไหมแต่วันนี้ฮะ ทั้งห้าเหรียญเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกทั้งห้าเหรียญ เอฟ ซี สภาพนี่แฝดเลยแฝดห้าเลยไม่ใช่แฝดสองเหมือนกันคล้ายกันเกือบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง เอฟ ซี ฮะประมาณนี้เลยเอาใครอยากได้นะวันนี้ปะปามีมาให้ถึงห้าเหรียญกันเลยเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากลำดับที่สอง เอฟ ซี ฮะวันนี้ไปไปเลยฮะไม่ต้องอะไรมากมายสี่ร้อยห้าสิบรีบจับและรีบจอง เอฟ ซี ฮะสภาพไม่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  โอ้ถือว่าใช้ได้เลยค่อนข้างสมบูรณ์เลย เอฟ ซี ฮะผ่านการใช้งานก็จริงแต่เรามาดูกันเนี่ยอ่ะก็ประมาณนี้แหละนะเอาปะปาให้ไปเหรียญละสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองสำหรับ อี พี นี้มีกันอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเหรียญนะปะปาไม่ได้เก็บเลย แบ่งให้อย่างเดียว เอฟ ซี ฮะเอาใครอยากได้ฮะเนาะมีกันแค่ห้าเหรียญเข้ามาจองกันนะนะสภาพใกล้เคียงกันแหละ เอฟ ซี อ่ะปื๊ดก็ประมาณนี้เนาะก็ไม่ใช่ว่าจะใกล้เปี้ยหรอกเออขนาดแฝดยังมีจุดตำหนิแตกต่างกันเลยใช่ไหมอ่ะโอเคฮะสี่ร้อยห้าสิบนี่คือเหรียญห้าบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก เอฟ ซี ฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการเหรียญที่ช่องของปอปานั้น นำมาแบ่งปันกันใน อี พี ที่สี่ร้อยสามสิบหกวันที่สิบแปดเดือนพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ไม่มั่นใจว่าตรงนี้ปอปาลืมไปหรือเปล่า เอฟ ซี ฮะชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยครบชุดนะครบชุดใหญ่ไง เอฟ ซี ไม่ผ่านการใช้งานเออปอปาจะลืมไหมเนี่ย เอฟ ซี เนี่ย เอาหนึ่ง สอง สาม สี่ไม่ผ่านการใช้งานนะ เอฟ ซี ปอปาว่าปอปาขั้นไปเมื่อกี้ลืมหรือเปล่าอ่ะเนี่ยไม่ผ่านการใช้งานนะถือว่าก็ไม่ผ่านใจการใช้งานระดับหนึ่งนะสวยจัดจริงๆก็จะเป็นหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ย เอฟ ซี มากันแบบแพ็คเลยครบเลยเห็นไหมเนี่ยเออปอปาลืมหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ เอาละเอาละงั้นจัดตรงนี้ใหม่เลยอีกนิดนึงเนาะอ่ะใครอยากได้เรามีกันอยู่สี่ชุดนะ ชุดละสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะปอปาบอกเลยนะว่าไม่ใช่ไม่น่าไม่ไม่น่าเก็บสะสมนะ เอฟ ซี น่าเก็บสะสมอย่างมากๆเลยนะโดยเฉพาะเนี่ย เอฟ ซี ผลิตออกมาไม่ได้เยอะสามล้านกว่าเหรียญประมาณนี้มั้งเนี่ยหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยเนี่ยใช่ไหมเนี่ยเอา เอฟ ซี โอเคเนาะอ่ะปอปาข้ามไปหรือเปล่าเมื่อกี้นี้มีกันอยู่สี่ชุดชุดละสี่ร้อยบาทเท่านั้นเองอ่ะจบแล้วไปคุยกับแอดมินได้เลย เอฟ ซี ฮะปอปาพลาดปอปาว่าปอปาลืมไหมเมื่อกี้เนี่ยน่าจะข้ามเลยอ้าวกลับมาทำกันเลย เอฟ ซี ชุดละสี่ร้อยบาทสำหรับชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสมัยรัชกาลที่เก้ามากันแบบถือว่า เหรียญปกติธรรมดานี่ครบชุดกันเลยทีเดียวโอเคเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฮะไม่ว่าจะเป็นผู้เข้ามาชมเพื่อความบันเทิงผู้เข้ามาแบ่งปันเหรียญช่องของปอปาหรือผู้ที่ขายเหรียญให้ช่องของปอปาที่นั่งดูอยู่ เอฟ ซี ฮะปอปาฝากขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ